อ่าสวัสดีค่ะพี่สมใจ ขอบคุณนะคะที่กดไลค์ในเพจของน้องค่ะ สบายดีไหมคะพี่
อ๋อก็สบายดีอะค่ะน้องมีอะไรคะ
อ๋อ ขออนุญาตนะคะพี่ทำอาชีพอะไรคะตอนนี้
อ๋อพี่ก็เป็นแม่บ้านนะคะน้องก็ไม่ได้ทำอะไรอะเนาะ
อืมเป็นแม่บ้านแล้วสถานการณ์แบบนี้เป็นแม่บ้านนะมีผลกระทบอะไรบ้างไหมคะพี่ในช่วงโควิดแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อก็มีบ้างนิดหน่อยอะน้องเพราะว่าแฟนพี่เขาหาคนเดียวเนาะแต่ก็นั่นแหละก็ยังพอไปได้อยู่อะค่ะ
อืมแล้วแบบเนี้ยพี่ได้ วางแผน รับมือในอนาคตอะไรไว้บ้างไหมเพราะว่าดูแล้วโควิดอะมันจะอยู่กับเราไปอีกนานนะคะพี่
อืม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 ก็พี่ก็ยังไม่ได้คิดวางแผนอะไรนะน้องนะเออ อืม
อืมพี่อย่างนี้นะน้องจะเล่าเหตุการณ์หนึ่งให้พี่ฟังเนาะน้องได้ก็เจอผลกระทบเหมือนกันแล้วน้องก็ได้ร่วมโปรเจกต์ โปรเจกต์หนึ่งที่ในเฟซนะคะพี่
อืม
ไปเจอธุรกิจ หนึ่งค่ะพี่โดยมีบริษัทอินดีมชื่อบริษัทอินดีมค่ะมีคุณก้องเจ้าของ
อ๋อ
ที่ออกรายการอายุน้อยร้อยล้านค่ะทางช่องเวิร์คพอยต์ค่ะพี่รู้จักไหมคะ
อืมอ๋อเออเหมือนเคยได้ยินนะน้องนะแต่พี่ก็ไม่ได้รู้จักหรอกนะแต่เคยได้ยินอยู่เออเออ
อืมอืมพี่ไปเปิดดูช่อง Workpoint เลยนะคะที่น้องทำค่ะพี่มันเป็นรูปแบบออนไลน์นะคะทำคู่กับงานประจำของเราได้เลยไม่มีผลกระทบอะไรเลยค่ะพี่ แถมโปรเจกต์นี้นะคะพี่ปลดหนี้ได้ด้วยนะคะพี่สนใจบ้างไหม
อืม อ๋ออืมอืมอืม มันก็แต่มันเป็นงานออนไลน์อะน้องมือถือพี่ก็ไม่เก่งนะพี่ทำมือถือพี่เล่นพวกนี้ไม่ค่อยเก่งอะน้องพี่ไม่ค่อยเป็นเนาะ อืม
อืมพี่ไม่ต้องกังวลเลยค่ะตัวน้องเองอ่ะก็ไม่ค่อยเก่ง เล่นเฟซเล่นไลน์ก็ไม่เก่งแต่ว่าบริษัทเราอ่ะมีระบบ ทีมมีพี่เลี้ยงคอยดูแลคอยสอนเราอยู่ค่ะพี่
อืมเหรอเขาสอนด้วยเหรอ
ใช่ค่ะพี่ พี่พอมีเวลาให้สัก15 ถึง 20 นาทีไหมคะ
อ๋ออืมพี่คงไม่ว่างอะน้องเพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องทำกับข้าวให้ลูกอะเนาะ เออแล้วอืมมันเป็นลูกโซ่หรือเปล่าน้องเออเนาะ
อืมเอาแบบนี้ดีกว่าวันเนี้ย พี่ว่างไหม
เออ
ช่วงเช้าช่วงบ่ายค่ะพี่
พี่ไม่ว่างอะค่ะเพราะว่านั่นแหละที่พี่บอกไปอะเนาะว่าพี่ต้องไปทำกับข้าวอะเนาะเดี๋ยวเออให้ลูกอะเนาะเออ
อืม เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวน้องเองอ่ะจะให้พี่อ่ะดูคลิปวิดีโอนี้นะคะที่น้องจะส่งไปให้พี่ดูค่ะเผื่อมันมีประโยชน์กับพี่เนาะเผื่อพี่สนใจแล้วมันเป็นแนวทางให้กับพี่ในการหารายได้เสริมค่ะอีกช่องทางหนึ่งที่
อืม
พี่พอมีเวลาเปิดดูบ้างไหมคะพี่
อ๋อเออ ก็ได้ก็ได้น้องน้องลองส่งมาแล้วกันเนาะเดี๋ยวพี่จะลองดูซิว่ามันเป็นยังไงอะค่ะอืม
อืมค่ะพี่เดี๋ยวน้องส่งไปให้เนาะแล้วแบบเนี้ยพี่พอจะมีเพื่อนที่รู้จักไหมคะสักสองสามคน แนะนำให้น้องหน่อยเผื่อ มันจะเป็นการสร้างรายได้เพิ่มให้เขาอีกช่องทางนึงที่มันสามารถทำให้เขาผ่านวิกฤตช่วงโควิดแบบนี้ได้ค่ะพี่เผื่อเป็นแนวทางให้กับเขาได้ค่ะพี่ พอมีบ้างไหมคะ
อ๋อ อืมอืมอืมได้ได้เดี๋ยวพี่ลองถามน้องข้างบ้านเขาดูเนาะเผื่อว่าเขาชอบงานแบบนี้เนาะเดี๋ยวพี่จะเอาจะแนะนำให้แล้วกันเนาะ
ค่ะค่ะน้องเชื่อว่าโปรเจกต์เนี้ยค่ะมันมีประโยชน์กับพี่มากๆเลยเนาะถ้าพี่เปิดทั้ง YouTube แล้วก็แนะนำเพื่อนให้หนูนะคะเพื่อเขาจะได้เป็นแนวทางในการหารายได้เสริมของเขานะคะพี่แล้วยังไง หนูจะโทรไปหาพี่อีกครั้งนึงคะเผื่อพี่มีอะไรที่สนใจเพิ่มเติม หนูจะทักไปหาพี่อีกครั้งหนึ่งนะคะพี่
อืม อ่าอ่าได้ได้ได้ค่ะ
ค่ะแล้วยังไงหนูทักไปนะคะพี่ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ